สวัสดีค่ะ
ลุงกินแอปเปิ้ลคำนี้ไม่ถึงไม่ถึงไอ้ลูกนี้ไม่ถึง
อันนี้ ลุงบอกว่าจะกินเย้ยดาด้านะคะ ไม่เป็นไรแม่ดาก็จะซื้อเครื่องปั่นมาค่ะ
โอ้โห
จะซื้อเครื่องปั่นมาแล้วก็ปั่นปั่นเอาค่ะ เป็นน้ำผลไม้ค่ะ
ว่าลุงกินไป
ไม่ต้องเคี้ยว
อ๋อ ไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหม
สี่แล้วนะ สี่แล้วอ่ะ
จ้า
ไม่ต้องเหนื่อย
เผื่องวดนี้จะออก
สี่ห้า อ้าว
สี่คำแล้ว
แคนบ่
คำที่ห้า
แคนแคนไอ้เปิ้ล เอ้ยแคนไม่เปิ้ลเมื่อกี้นี่
เขาคิด
สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกท่าน
เขาคิดเป็นตัวเลขนะเราหยุด
ลุงช่างบอกว่า
ล้างระบมาไอ้เปิ้ลนะคะเนาะ
มาค่ะ เอฟ ซี ลุงช่าง
ฝนตกห้ามทางตายบ่
หกใช่ไหม หก
จะพาทำอะไรวันนี้นะคะ
หกห้า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ แอปเปิลลูกนี้หมดก่อนนะคะ
ไหนดาด้า
หืม
ลุง ทนไม่ไหวละ
ไม่เขาบอกว่าผลไม้กินก่อน
ไม่ลองสักคำนะมีตั้งหลายลูกในตู้เย็นน่ะ
อาหารดีไม่เป็นไร
จะเอากัดยังไงแล้ว ขนาดตักข้าวใส่ปากว่าจะให้มันรูดลงมันก็ยังไม่รูดเลย
หก
นี่คือพลังของลุง
เจ็ด แปด
เอา จริงนะเสือไม่ได้ลองเอาตักข้าวสวยใส่ปากเนาะแล้วก็รูดเอ้าข้าวมันยัง
แปด
คอยดูเวลานี้
ติดอยู่ทำไมข้าวมันไม่ออก
ศูนย์แปดแปดศูนย์
ยังยัง ยังแห่นได้อีกสักพักนึงก็ยังแห่นไม่ได้แล้ว
อื ม กลับไปแปดคำไหมพี่น้อง
ไม่ได้อิจฉาเลย
ให้ดาด้าอิจฉา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินซื้อเครื่องปั่นก่อน <laughs> เดี๋ยวจะแข่งให้ดูว่า
เขาผ่านช่วงเวลานี้มาแล้ว
เออ
ถ้าสมมติว่าแอปเปิลลูกหนึ่งแม่ดามีเครื่องปั่นนะรับรองว่าแม่ดาจะอึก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 หมดก่อนลุงช่างอีก
เออ
อืม
เดี๋ยวเรามาจัดโต๊ะนี้ใหม่
มาจัดโต๊ะใหม่นะคะ
ค่ะ
เราเอาไปทางไหนดี
อืม
ยังไงดี
หมายถึงโต๊ะตัวไหน
นี่แหละ
ทั้งหมด
ทั้งหมด
จัดระเบียบใหม่
ทั้งร้านใหม่
ใช่
เมื่อวานนี้เขาก็
มันดู
ไปเรื่อยไป
ใช่มันมันมันเดินยากจริงใช่
เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะจัดระเบียบใหม่
เราจะตั้งขวาง
เดี๋ยวจะใครก็เด้อ
ไปไปยกมา
ตอนนี้ต้องเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะ
ฝนตกก็ทำงานในที่ร่มอยู่กับลุงช่างไม่เหงา
อ่า อืม ตอนนี้นะคะยาชีนะคะข้าว
เพิ่งแช่ตะกี้ร้อนมันเย็น
เออ
สุกพอดีนะคะ แกงหน่อไม้ก็สุกพอดีนะคะเนาะ
โอ้ฮ้อนฮ้อน
อันนี้คือแกงหน่อไม้นะคะ สุกแล้วนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ
แกงไหนหมอ
นี่แกง
ไป ไปหยิบไปด้วยไหมจ๊ะ
ไป
นี่หยิบไปดิ
งานโรงงานลุง
เออ
นี่นะคะ
เออ
กล่องข้าวเหนียว
เขากินอย่างนั้นทุกวันจะไปถามเขาเลยเขาซื้อแกงถุงทุกวัน
อืม
จอดรถในตึก
อืม
แล้วก็เดินไปทำงานเออ
เอาเราก็เคยเป็นมาก่อน
เราฟังมันพูดอะไรมันเนาะ ทำงานอยู่ไหนเนี่ยโอ้พูดถึงสาวโรงงาน
อ่ะต้มน้ำ
สมัยตอนอยู่โรงงาน นึกว่าทำงานเป็นลานปูไม่มันกวาด
พี่เริ่มมาทอดเนื้อค่ะ
ไม่ทอดเราว่าไม่ทอดกินไม่นะ
ขยะนู่นเนี่ย กวาดลานปูทำความสะอาด
อ๋อเราไม่เรา
เรา
ห้องน้ำ
มาหนู
ไม่ได้กิน
มันทำงานตรงไหน
มาแล้วอยู่ฝั่งนู้น
เราไม่กิน
ซื้อแกงถุงไว้ตรงไหน
ถามก็ไม่รู้
ตอนนี้ลุงช่างก็เติมพลังก่อนนะคะก่อนที่จะ
อ้า
อ้าว
ว
รอบที่สอง
รอบที่สอง
เป็นจังไหนเลย
มันไม่ได้ใช้พังหรอกเราเตะมัน
ไป
รอบสาม
มันอยู่ไหมเนี่ย
แล้วก็แค่นี้
มันแคบไง
อืม
เอาลุงช่างกินคนเดียวเหรอ พี่เสือ
เสือ ไง
ยังไม่ได้ทานข้าวใครยังไม่ได้ทานข้าว
เสือข้างล่างอาจารย์อะอยู่ตรงตรงเท้าเสือน่ะ
ข้างล่าง
แต่นี่มัน ล้างออก
ถ้าฝนตก
มันกินมันมัน
อืม
มากินข้าวเติมพลัง แกงหน่อไม้ เอ้า
โอ้นี่ข้าวถูกใจเรามากเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เราชอบข้าว
แอปเปิ้ลเขียว
บาน
โอ้ยแอปเปิลเขียวนะคะ เอฟ ซี โอ้กินได้นะหวานนะเนี่ย
ลองชิมสิ
หวาน
เอาเราไม่ได้กินให้ดูดิ
กัดเลยกัดเลย กัดเลยกัดเลย
อ่า อ่า
ๆเอาดาดา
แข็งมากเลยนะยิ่งกว่าแอปเปิลอีกนะ
ออกสื่อทุกช่องเลยนะ กัดแอปเปิลออกสื่อทุกช่องเลยนะ
ฮะ ใครก็ต้อง ใช้ข้างๆ
เอียงค่ะ
เออเอียงข้างแต่ว่ามันกัดไม่ได้แน่นอนค่ะ
อย่าเลยเด็กข้างๆมันจะหักอีก แล้วมันจะไปทำบล็อกผิดอีก
หน่อไม้ แกงหน่อไม้ น้ำพริก
อ่าสวย
จิ้มหน่อไม้
เหรอ
ข้างๆหมดไม่เป็นไร
มองก็สวยแล้ว
ทำทั้งแผงเลย
เหรอ ทำยังไงอะทำให้ค่อยหน่อยเพราะเราก็จะเอาหยับมา
ก็นี่เลย
แล้วก็เท
ชีวิตขาดหนอไม่ได้
อ้าวคนอื่นไม่กินเหรอ
เหลือช่องใหญ่แล้ว
กิน
กิน
นะกิน
แล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
ก็ให้สุภาพหน่อยเด้อ
กินหมดแล้วเหรอ อ้าวทำไมเร็วจัง
เสือช่องหลักแสนแล้วนะ กินอะไรก็ให้สุภาพ มองทั่วโลก
อืม ใส่อะไรอ่ะ
ว้าดูเอฟ ซี ใส่ข้าวนะ
แกงใส่ใส่หมูเหรอ
พูนพูนขนาดเนี้ย จะไม่ให้
ไม่ได้ถามแม่
เสืออาหารไทย
แม่คำสายแกงใส่อะไรเนาะ
เอฟซีบอกว่าแอดเสืออ้วนแล้ว
หมู
ใส่ปลาหมึก
ก็ไม่อ้วนยังไงดูข้าวนะ
ปลาหมึก
อืม
ปลาหมึกแห้งนะ
อ๋อ
กินป่ะอาหารทะเลกินไหม
อืม
โอ้วันนี้เสือกินผัดเปรี้ยวหวาน
โอ้นี่เป็นเสือน้ำเหรอ มีแต่ช้างน้ำนี่เป็นเสือน้ำเหรอ กินของทะเลได้
ผัดเปรี้ยวหวานนี่แหละอร่อย
ผัดเปรี้ยวหวาน
เป็นเป็นของโปรดเลย
โอ้ยถ้ามี
งั้นผัดไหมผัดไหมผัดมาอีก
ถ้ามีพริกพริกเขียวพริกแดงพริกเหลืองด้วยโอ้ยิ่งแซ่บ
อืม พอแล้ว
ผัดอีก
ไปแล้ว
อันเดนี่
พอแล้ว
อืม
เจอแล้วป้าแถวบ้าน
อ่ะแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นี่มามาได้ยังไง
เอา มีดป่ะ
อืม
อืม
ก็ว่างอยู่เมื่อกี้ก็ยังว่างรัฐบาลอยู่เมื่อกี้นะ
ไม่ ไม่มือบ้านนี่ไม่เห็นเนาะมีดอกนี้
หาซอยหมูไม่เจอ
อืม
อ่าช่วยหมูไว้
ใครเอาไป
ไม่รู้
สาวโรงงานนะเอาไป
มาแล้ว
แอบปอกมากินอยู่คนเดียว
มาแล้วมาแล้ว ก็จะโดนติดไปไม่ได้
นี่น้ำดอกไม้
อืม
อืม
อะไรน่ะ
ตักได้
ไปเนี่ยเห็นอร่อย
เออ ไอเรานึกว่าแต่ปลาเล็ก
อยากได้
ตักได้เดี๋ยวนี้ก็ฟีดใส่ นั่นขายเลยนะ
ๆโอ้โห
เอาไอ้ไม่ยอมไปนะ
ปลากระป๋องขายอ่ะ
เอาคั่วฟีดขาย
เอฟ ซี น้ำลายไหลเลยนะ
ของเราก็ฟีดเลย
อืม
ของเรามีอะไรมั่ง ก๋วยเตี๋ยวฟีดขาย
วันนั้นเหมือน
คิดได้ยังไง
เอา
คิดได้ไง
ได้ไหม
ไม่ได้ได้กระบอกค่ะลุง
มันอยู่ได้กี่วันนะ
กระบอกกระบอก
แบบทำถุงสุญญากาศอะน้ำน้ำซุปน้ำอะไร
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
ได้ไหม
ที่ว่ามีงูหรือมีอะไรที่ไหนนะ
ได้กี่วัน
อ๋อเหมือนที่พี่อนุวัฒน์เคยขายนั่นไง
ลุงคะ
ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอ
เดี๋ยวนี้ต้มแซ่บเจเขาก็
อืม
มีส่งขายนะ
ก็ได้
แยกขายแล้วเขาก็ทำน้ำ ทำน้ำแล้วก็ฟิตใส่อย่างนี้
อืม
เป็นถุง เขาบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะแต่ถ้าแช่ช่องแข็งก็ได้นานหน่อย สมพรปากฟิตขาย
บวบอร่อยบวบ ลูกบวบ บวบเขียวอ่ะ
อืม
มันจะหวานบวบเนี่ย
โอ้โห วันนี้มีแต่กับข้าวน่ากินเลย
ร้อน
อันนี้อันนี้ป้าคำสายแกงใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
อืม
ตำใส่แกงใส่แต่เกลือ
ไข่ไข่
เอาจริง ต้มใส่แต่แกง
แกชอบทำกับข้าวด้วยเกลือ
ใส่เกลือคนโบราณ
อ๋อ
อืม
อ๋อ จริง
เมื่อก่อนกันมาอยู่มือมาโอ้ ไม่อยากกินฝีมือแม่คำใสเลย แกใส่แต่เกลือ ปลาร้าน้ำปลาแกก็ไม่ใส่ คือไม่ใส่ก็ใส่แต่เกลือ ประมาณแกพัฒนาขึ้นไงแกใส่ ถ้าแกอยู่บ้านแกก็น่าจะกินทำมาให้ลูกกินแต่ใส่แต่เกลือ มันก็เลยเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขา
โอเคสำหรับคลิปนี้ให้ลุงช่างเติมพลังก่อนนะคะก่อน
คนโบราณเมื่อก่อนป้าดาก็
ลงมือลุยงานนะ
แกงอะไรก็ใส่แต่เกลือมั้งเมื่อก่อนคนโบราณ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณ
ข้าวผัดเกลือ
คนภูเขา
เจอกันใหม่
แกงอะไรก็เกลือ
ข้าวผัดเกลือ
ข้าวผัดเกลือ
ข้าวผัดก็ใส่เกลือ
อืม
ใส่ข้าวผัดเกลือจริงๆนะอร่อยนะ
ไม่ พวก
เจ้าภูเขาเนาะ
พวกจำพวกแกงพวกต้มอะไรเงี้ยเขาใส่เกลือ
อร่อยเหรอป้าดา
อร่อยก็เห็นที่ทำที่โรงเรียนน่ะที่เอ่ออนามัยที่โรงพยาบาลเขาไปสอนนะเขาจะเน้นเกลือเป็นหลักเขาจะไม่ให้ใส่รสดีไม่ให้ใส่ชูรส
อืม
เขาก็จะใส่แบบให้เด็กเนี่ย
เขาห่วงแต่เรื่องคอพอก
เขาห่วงสุขภาพห่วงสุขภาพ
คนโบราณ ถ้าไม่กินเกลือคอเป็นคอพอกโรคคอพอกคอภูมิเงย
ก็เขาก็ใส่เกลือเล็กๆน้อยๆมัน จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือ
เขาจะเน้นไงเน้นเกลือเป็นหลัก
ก็กินนมเปรี้ยวแต่เช้าเลยขออนุญาต
หึ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ดีเลย
ไปแล
ขออนุญา
กินตอนท้องว่าง
้วนะคะ
ตไปแล้วโอ้ไปแล้วพี่
ไง
เกิดข้าศึกโจมแล้วนะคะตอนนี้
น้อง ไปแล้วข้าศึกโจมตีลุงช่าง
<laughs> ข้าศึกโจมตีแล้วกินข้าวยังไม่ทันอิ่มเลยนะคะไปแล้ว
สุดฮาพี่น้องเอาเสือเอา ถ่ายเสือก็ได้อะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ
ไม่กินนมตอนท้องว่างมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เสือกิน
ค่อยก็เป็น
คะสวัสดีค่ะ
ดีๆเสือ